ได้เวลาก่อนที่จะไปทำอย่างอื่นครับ ขอเคลียร์โต๊ะก่อนเพราะว่า ไม่ประทับใจกับโต๊ะที่เป็นไม้อัดฟิล์มดำที่เอาไว้ทำก่อสร้างครับ มันไม่เรียบ มันไม่เรียบจริงๆ แล้วก็มันถลอกด้วย แล้วก็ไม่สวย จัดการยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ ดึงไปเลย เรียบร้อยครับ หลังจากที่มันใช้งานไม่ดีก็เลยเปลี่ยนให้เป็นเขาเรียกโฟเมก้านะครับ เป็นดำด้าน เรียบกว่าเดิมเยอะ ไม้อัดที่เป็นไม้อัดสีดำสำหรับงานก่อสร้างไม่เหมาะสำหรับทำหน้าโต๊ะนะครับ ด้วยความเรียบมันจะไม่เรียบแล้วก็หน้ามันจะถลอกง่ายด้วย ก็เลยลงทุนใช้โฟเมก้าโฟเมก้าแผ่นหนึ่ง600กว่าบาทใช้ไปประมาณสัก 70%ของแผ่นแล้วก็เป็นไม้อัด HMR สีเขียวนะครับ ปูแล้วก็ปูทับด้วยโฟเมก้าลงทุนไป ก็น่าจะประมาณเกือบ 2,000 ครับ ไม่ถึง 2,000 ลงทุนไปไม้อัดแผ่นหนึ่งก็ประมาณสัก700-800 บาท แล้วก็อันนี้ก็อีก600กว่าบาทนะฮะกาวอีกนิดหนึ่งก็1,000กว่าบาทครับ หน้าเรียบกว่ากันเยอะน่าใช้งานครับ ขอบคุณครับที่อุตส่าห์ชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ LungTum จะได้มีกำลังใจสำหรับการทำคลิป ขอบคุณครับ